3 คำถาม แก้สงสัยกรดไหลย้อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้ผมได้ทำการยกคำถามที่คนชอบถามกันเกี่ยวกับกรดไหลย้อน และน่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ในวันนี้ผมหยิบมาทั้งหมด 3 คำถาม มีแต่คำถามที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ลุย เป็นกรดไหลย้อนกินยารักษาอยู่ ถ้ากินไปนานๆ จะมีผลอะไรไหม รับประทานยานี้มาประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ เนื่องจากเป็นกรดไหลย้อน แต่อาการก็เป็นๆหายๆ รบกวนสอบถามคุณหมอค่ะว่า ถ้ารับประทานยานี้ไปนานๆ จะมีผลอะไรต่อร่างกายไหมคะ กรดไหลย้อน คือโรคที่เกิดจากการที่กรดในกระเพาะ ไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหาร เนื่องจากหูรูดบริเวณกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารหลวม มักมีอาการไอกลืนลำบาก แน่นอก แสบร้อนกลางอก อาจแสดงอาการคล้ายคนที่เป็นหอบหืดได้ การรักษาคือการรับประทานยาลดกรด และปรับพฤติกรรม เช่นไม่กินแล้วนอนทันที หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้มีอาการมากขึ้น การรักษาด้วยการใช้ยาลดกรด เช่น เมอร์เอซิด หรือยาลดอาการแสบร้อนในอก เช่น แกสโมติน นั้นน่าจะมีประโยชน์ในผู้ที่มีภาวะกรดไหลย้อน โดยควรใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์ และกลับไปติดตามอาการตามนัด โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าใช้ยาลดกรดไปติดต่อกันเกิน 4-8 สัปดาห์ โดยมีอาการไม่ดีขึ้น หรือยังเป็นๆหายๆ แพทย์ผู้รักษาอาจจะต้องทำการทบทวนการวินิจฉัย หรือสืบค้นเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้อง เป็นกรดไหลย้อนจะ1 เดือนแล้ว กินยาลดกรดตลอด ทำไมอาการไม่ดีขึ้นเลย มีอาการแน่นท้องนอนหงายไม่ได้หายใจไม่สะดวก บางครั้งกลืนน้ำลายลำบากแสบคอเหมือนกินยาน้ำ แน่นท้องตรงลิ้นปี่ตรงชายโครงซ้ายขวาไปหาหมอห้องฉุกเฉินเพราะกลัวเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ หมอตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติ แต่หมอบอกว่าเป็นโรคกรดไหลย้อน กินยาลดกรดทุกวัน กินยาน้ำแขวนตะกอนทุกวัน แต่ทำไมอาการแน่นท้องไม่ค่อยดีขึ้นเลย เวลากลางคืนยิ่งนอนหลับยากขึ้นด้วย กรดไหลย้อนคือโรคที่มีอาการต่างๆมาจากกรดในกระเพาะ ที่ไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารมักมีอาการไอกลืนลำบาก แน่นอกแสบร้อนกลางอก และอาจจะแสดงอาการคล้ายคนเป็นหอบหืดได้ การรักษาคือการรับประทานยาลดกรดและปรับพฤติกรรม เช่นไม่กินแล้วนอนในทันที หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้มีอาการมากขึ้น ถ้าได้รับยาต่อเนื่องแล้ว อาการยังเป็นมาก อาจต้องกลับไปพบแพทย์หรือตรวจสอบหาสาเหตุอื่นๆ นอกเหนือจากกรดไหลย้อน เป็นกรดไหลย้อน มีแค่อาการเรอเล็กน้อย บางวันเพลีย เหนื่อย สมองตื้อ ฉีดยาบำรุงได้ไหม เป็นกรดไหลย้อน แต่อาการจุกแน่นเริ่มไม่มีอาการแล้ว มีแต่อาการเรอเล็กน้อย แต่บางวันมีอาการเพลีย เหนื่อย สมองตื้อ เลยอยากสอบถามว่าฉีดยาบำรุงได้ไหมคะ ยาบำรุงที่ฉีดเข้าเลือดส่วนใหญ่ก็คือน้ำเกลือผสมกับกลูโคสและวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ซึ่งไม่ได้ช่วยในการลดหรือรักษาอาการกรดไหลย้อน ที่เป็นอยู่ นอกจากนี้หากทานอาหารที่มีประโยชน์ถูกต้องครบ 5 หมู่ ร่างกายก็จะได้สารอาหารและวิตามินที่เพียงพอต่อความต้องการอยู่แล้ว ส่วนอาการเพลีย เหนื่อย สมองตื้อ ไม่ใช่ลักษณะของอาการกรดไหลย้อน แต่อาจเกิดจากร่างกายขาดน้ำ ทานอาหารไม่เพียงพอ ทำงานหนักเกินไป อยู่ในที่ที่มีออกซิเจนน้อย นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียด วิตกกังวล เป็นต้น ซึ่งแนะนำควรดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ทำงานในห้องที่ปิดทึบไม่มีลม เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่แหละครับคือคำถามที่คนสงสัยกันและผมก็มาแก้ให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ